มาครับทุกคน พอดีพ้อปลาข่อนนั่งจดเที่ยวอยู่ หม่องผมจดเที่ยวอยู่นี่แหละ มีฮ่องอยู่นี่ มีปลาข่อน นั่งเฝ้าอยู่สองมื้อ ฮอดแต่ฮู้ว่ามีปลาข่อน สิสาไปกินเที่ยงนี่ครับ
ไปกินข้าวเที่ยงแล้ว
พ้อหม่องแล้ว
สาเนี่ย ฮะ สาน้ำ
พ้อแนวกินเที่ยงแล้วนี่ น้ำบกน้อยนี่
อัดเดียว
ถ้าเบิ่งครับ
เงี่ยงมันตินั่น
มาลุ้นพี่น้อง สิได้หลายบ่
เงี่ยงมันบ่นั่น
โอ้ ของแท้เลยเนี่ย ของแท้เลย
เอาเบิ่ง พอได้อู้เที่ยงนี่แหม
ฮะ
พอได้อู้เที่ยงนี่จัดเลยนี่
เพราะว่าตัวอู้แล้วคุณอ่ะ
นั่น เจ้าสาน้ำเอา
จัดเลย
จังได้ปลาน้อยอะ เจ้าไปงมอะปลาน้อย โอ้ย บ่แม่นน้อย พ่อใหญ่นิด
เอา บักหลายแล้วบัดเนี่ย
5 โลพุ่น
เอ้ย
เจ้าสาน้ำก่อน นี่สาออกข้างก้นเดี๋ยวนี้ ก็บอกกับส่งมาพี่
คุณไปค้นห้องไว้คุณ ไปค้นขัดน้ำ
นั่น โอ้ย ตัวเดียวนี่กัน
เอา
โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำบกน้อยๆ นึง
พอปลาเป็นร้อย น้ำ
ปลาไหล ปลาไหล
โอ้ย โอ้ ข่อยนึกว่า
จังมาปลาดุก
เข้าฮูแน่
เฮ้ย บ่เข้า
โอ้ พี่น้อง ปลาดุกตัวแขน โอ้ย
เดี๋ยวไปกูสั่งมาอีกลูกนึงอ่ะ หน่วยน้อยๆ แหม
เอาคู่มาสามหน่วยโลด หน่วยเดียวบ่พอใส่
ไหน ผู้ไหนเหรอ ผู้ไหน
เออ
ของแท้มาเนี่ย
อยู่ นั่งเฝ้าอยู่สองมื้อหมดแล้วกันนะข่อย แต่มันข่อยว่ามีแต่เห็นตัวเดียว เอาออกพอให้มันเห็นหลังปลาได้ไหม
นี่ตักออกเลย น้ำดินมันแก่นอยู่ไหม ผู้หน้าปลานี่
ดีดีดี
เดี๋ยวนี่
สาดไปโลด ไป เพราะว่าได้หม้อน้อยพุ่นเด้นี่
โอ้ ตัวหม้อน้อยแล้ว บอกหม้อใหญ่
พุ่นน่ะ โอ้ เก็บปลาดุกก็สามสี่ตัวแล้วนั่นน่ะ
เจ้าปลาดุกเป็น 2 โลแล้ว
เอ้ย นั่งเฝ้าอยู่สองมื้อ คันข่อยบ่เว้านี่ก็คือสิ นั่น
คันข่อยบ่เว้าข่อยก็บ่สาบ่
ว้าย สาดใส่เลย สาดเลย จวดโลด หลายตัว ปลาน้ำขอน ปลามันน้ำแห้งอะเนี่ย
ซื้อปลามาใส่คอนเทนต์ ทำคอนเทนต์
ไปสิลงทุนปานนั้นเนาะ ซื้อมาแล้วก็แกงเลย ยังไม่เห็นคอนเทนต์
พอดีเขามีหม้อ
เออ แม่น เนี่ย ข่าก็มีนี่ ตรงหลังเจ้านี่แม่ ต้มส้มโลด มีฮอดปลาเข็งพี่น้อง บ่แม่นปลาเข็งเน่าตัว เนี่ย อยู่ตีนเจ้านั่นน่ะ โอ้ หาเบิ่งโลดน้ำฮองน่ะ เขาว่ามีอยู่เด้
ครับ ตัวที่ตัว
น้ำบกน่ะแม่ น้ำฮองน่ะแม่ น้ำขอนน่ะแม่ แต่ก็นึกว่าปลาค่อมันดังจบๆ อยู่แม่
บ่
มันขอนอยู่เนาะ มันมีหม่องไปแล้วเนาะ
มีหม่องไป
มันก็มาร่วม
ที่แรกอยู่ฝั่งฝุ่นหลายเด้ แต่ที่เขาดินถมมาอยู่ปากท่อฝั่งนั้นแหม
หลายครับ
นั่นน่ะ 1 โลแล้ว เอาปลาดุกนี่ ปลาดุกมันปักตีนเจ้าเด้น่ะ
ปลาดุก
โอ้ เอาของใหญ่ไว้ทีหลังบ่
เอาของใหญ่ไว้ทีหลัง เอาของใหญ่
โอ้ ปลาซิวแหม เจ้าสิเอาจั่งใดปลาซิวนี่แหม
ปลาซิวเอาอยู่บ่
โอ้ คันปลาใหญ่หลายก็บ่เอาแล้วปลาซิว
ส่วน
นี่ปลา
พูดนะ พูดนะ
เดี๋ยวจะไว้
โอ้ มันสะบัดใส่ไข่เจ้าเลย
มันครับ
มีหูอยู่บ่
โอ้ พี่
เหลืองอำเติมอยู่ ในฮูก็สิบ่มีบ่จัก
มี
จกไปอีเหลือมแท้อยู่เนี่ย
เว้ย นี่แหละ มันหู หู สุดแล้ว
ปลาคอบ่อยู่นะ ปลาคอบ่มีอะ
บ่
โอ้ ซ้ำนี่
จังนี้จับได้เนี่ย
ว้าย จะเอา นี่ตักเอาตัวนี่ พุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ย ว่าแม่น โอ้ย แม่พันธุ์ตรงไงนึง
พ่อพันธุ์
วัด โอ้ ขึ้นมาพี่แล้ว มันจับไป เจ้าก็ตักทางหัวมันตัวเนาะ เอา ได้กินบ่เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ย เอาแมคโครมา แมคโครมา เออ เอามันสิยากกว่านั่นแหละ โอ้ย ไอ้ซ้ำสองตัวนี่คุ้มแล้วตัวนี้
โอ้ย ลาบแซ่บเลยเด้อ
นั่น พุ่นน่ะ ว่าแม่นไปตลาดกะสิ
เอาเลย
หา 60 พุ่นตัวนี่
โอ้ย
พุ่นน่ะ
โอ้ย ปลาเพียบเลยเฮ้ย
น้องน้อยๆ หนึ่ง
ไอ้ปลาขาว
เออ ปลาขาวแหม
แป้งๆ เนี่ย ไอ้จริงเนี่ย ปลาดุก
จริง จริง ปลาน้ำแห้งไง
จริงนั่งผมอยู่ตรงนั้น
ผมนั่งฟังอยู่
ตัวเบ้อเร่อเลย
เสียงตุ้มๆ แหม
ปลาย่าง
ผมว่า นั่นน่ะ
มีแต่หัว
นั่ง โอ้ย มันยังนิด เข้าปลาแล้ว
คอนเทนต์ยังไง คอนเทนต์
จะเหลือกี่อะ
ไปจะเลยซื้อปลาดุกมาปล่อยบ่อย เจ้าชอบ
เฮ้ย มึงซื้อตลาดเปล่า
เอ้ย ปลาดุกในตัวเหลือง
เพิ่งได้ยิน เพิ่งได้ยินไงเนี่ยนะ
ได้ยินหลายวันแล้ว มันตุ๊กกิ๊กตุ๊กกิ๊กอยู่เนี่ย
แล้วมันหมุนอยู่ได้ยังไงวะ
ไปตลาดไม่ได้ซื้อมาหลายวันแล้ว
เบิดแล้วบ่ในหัว ได้แล้วกับข้าวพี่น้อง เออ พี่น้อง
ปิ้งปลาเค็ง